ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Saino Garden นะคะ Saino Garden ค่ะ ช่องนี้มาแล้วก็จะให้ความรู้ความเพลิดเพลินกับการปลูกต้นไม้ปลูกผักนะคะ จริงๆเนี่ยเป็นคนชอบปลูกผัก แต่ว่ามาหลงไหลไม้ยืนต้น แล้วก็ ไม้พืชพันธุ์ที่แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย คือบางทีเราเห็นเราก็สดชื่นเนาะ วันนี้ก็เลยเอามาตัวอย่างให้ดูนะ นี่ที่เห็นเยอะๆอย่างนี้ไม่ได้เกิดจากการซื้อมานะคะ แต่ว่า ปักชำใบค่ะ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย3ตัวอย่างนะคะ ไม้ยืนต้นพวกนี้มันมี เขาเรียกว่ามันมีเอกลักษณ์ มันมีเสน่ห์ของมันตรงที่เวลาเราปลูกเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาอยู่กับเราได้นานนะคะ ถ้าเป็น พืชผักไม้เลื้อยหรือจะเป็น ไม้ล้มลุกนะคะ เราเก็บผลเขากินหมด เขาก็ล้มตายจากเราไปค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไม้ยืนต้นเนี่ยเขาจะอยู่กับเราได้นาน นี่คือเหตุผลที่ไซชอบปลูกนะคะ อันนี้มาให้ดูก็จะเป็น นี่ค่ะ อันนี้ต้นรวยไม่เลิกนะ เพื่อนๆลองดูค่ะ อันนี้ก็เกิดจากการชำใบนะ เอามาให้ดู เป็นตัวอย่างนะ ไม่แน่ใจว่าได้ทำคลิปไว้หรือยัง แต่ว่าชำใบเนี่ยง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็เด็ดใบของเขานะคะ จากต้นแม่ที่เขามีนะคะ เอา มา ปักชำลงไปในดินกระถางหรือในพื้นที่ที่เรามีนะคะ ทิ้งไว้เลยค่ะ ชำใบนะคะ ทิ้งไว้นานๆเลย เป็นเดือนค่ะ บอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยว่ากว่าที่เราจะเห็นผลแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาจะ มี กอใหม่เกิดขึ้นมาจากใบนะคะ กอใหม่เขาจะเกิดขึ้นมาจากใบเนี่ย เยอะเลยค่ะ แต่ว่าใช้เวลานานค่ะ เป็นเดือน แต่บอกเพื่อนๆให้รู้ว่าทำได้นะคะ สามารถทำได้ค่ะ ใช้แค่ใบนะคะ แต่อาจจะต้องอดใจรอนิดนึง บางทีนี่คือปักทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ได้มาดูนะคะ คือ พอเห็นดินเริ่มแห้งเราก็รดน้ำ เห็นดินเริ่มแห้งเราก็รดน้ำ อย่ารดบ่อยค่ะ การรดบ่อยจะทำให้โคนใบเขาเน่า เขายุ่ยไปนะคะ แล้วเขาก็จะไม่งอกตะกอใหม่ออกมาค่ะ นานๆทีรดทีเนาะ คือปักทิ้งไว้จนเราลืมไปเลยอะ เราอย่าไปคาดหวังหรืออย่าไปแบบว่าโอ๊ยออกหรือยังออกหรือยังอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเราลืมไปเลยนะ เรามาดูที่อ้าวออกเต็มเลยนี่ค่ะ นี่ก็ออกเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นรวยไม่เลิกนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นวาสนานะคะ นี่ก็เอาใบเหมือนกันค่ะ ใบเดียวเลยค่ะ มา ปักลงในดินแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ นี่เป็นเดือนเหมือนกันก็เห็นไหมคะ งอกกอใหม่ออกมาแล้วค่ะ นี่เราก็รอไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขางอกเยอะๆก่อนแล้วเราก็ค่อยแยกใส่กระถางของเราไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรนะคะชำใบเช่นกันค่ะชำใบชำใบ นี่นะคะ แล้วเขาก็ ออกกอใหม่ออกมาค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ กอใหม่เขาก็จะแตกออกมาจากนี่แหละค่ะ เขาจะแตกออกมาจากใบนะคะ ที่เราชำไว้เนี่ย ใบไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องยาวมากนะคะ ตัดเนี่ยได้2กอเลยนี่ ให้เยอะเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกลงกระถางนะคะ อันนี้คือเป็นการใช้เวลายามว่างนะ เพื่อนๆ ใครมีก็เอามาปักทิ้งไว้ค่ะ หมั่นรดน้ำ อย่าให้ดินแห้งแค่นั้นเอง แต่อย่าให้แฉะ รดทุกวันไม่ดีนะคะ นี่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวโคนเน่าค่ะ ก็เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เราก็ทิ้งไว้ค่ะ ทิ้งไว้เฉยๆ เราก็ได้ต้นไม้เพิ่มขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ได้เยอะเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหม คือเห็นอย่างนี้ก็มีความสุขเนาะ สดชื่นภูมิใจค่ะ ได้เยอะเลยนี่เห็นปะคะ รวยไม่เลิก เดี๋ยวก็จะแยกใส่กระถางแยกเป็นต้นๆ ถ้าเราแยกไปแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่เรื่อยๆอีกนะ ธรรมชาติของ ต้นไม้3ชนิดเนี้ยค่ะ ลิ้นมังกรนะคะเขาแตกกอเรื่อยๆนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น วาสนาเด็ก พอเขาต้นใหญ่เขาก็แตกกอข้างๆอ่ะออกมาเต็มหมดอะค่ะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นรวยไม่เลิก ถ้าเราแยกไปอีกเขาก็แตกอีกค่ะ แตกเยอะนะนี่ เอาให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็แตกมาจากกระถางใหญ่เห็นไหมคะ นี่เป็นกระถางใหญ่ก็แตกตัวลูกออกมาเนี่ยค่ะ นี่คือแบบนี้นะคะ นี่ก็คือลิ้นมังกร แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของลิ้นมังกรก็คือถ้าเราชำต่อให้เป็นขอบทองนะคะ แต่ถ้าเราชำจากใบ ตัวลูกที่เราได้เขาจะเป็นแค่ลิ้นมังกรเขียวนะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาต้นมาปลูก ถ้าเขาแตกใหม่เนี่ยค่ะ เราจะได้เป็นลิ้นมังกรเหลือง ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นของในส่วนของลิ้นมังกรนะ แล้วเดี๋ยวจะมีอันนี้ก็คือว่ารวยไม่เลิก เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู รวยไม่เลิก นี่ไซเอามาจากต้นนี้ ต้นแม่เขาอยู่นี่ค่ะ อันนี้คือต้นแม่รวยไม่เลิกนะคะ ถ้าเขาโตมากๆใบเขาก็จะเป็นด่างๆอย่างนี้นะคะ ไซก็เด็ดใบเนี่ยค่ะ ใบที่แบบว่ากิ่งหักแล้วใบหักแล้วอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ใบไหนไม่สมบูรณ์เริ่มหักนะคะ ดึงเขาออกมาแล้วไปปักอย่างนั้นแหละค่ะ ทิ้งไว้เป็นเดือนไปเลยค่ะ แบบลืมไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอมาเยอะนะ นี่ก็คือสำหรับ รวยไม่เลิกค่ะ ส่วน วาสนานี่ค่ะ มาจากต้นนี้ค่ะ วาสนาก็คือ ไม้มงคลชนิดหนึ่งอีกเหมือนกันนะคะ นี่สวยเขียวสวยเลยค่ะ นี่เป็นวาสนามีลายนะคะ เนี่ยค่ะไซก็เอาใบล่างๆนะคะ ที่แก่ๆที่แบบบางทีเนี่ยไม่สวยแล้วหักแล้วนะคะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวไป เราก็ดึงออกมาค่ะ ดึงใบแบบเนี้ยดึงออกมาแล้วก็เอาไปชำค่ะ ขึ้นนะคะ ขึ้นแต่ใช้เวลานาน ไม่ต้องควบแน่นไม่ต้องอะไรนะคะ ก็ใส่ไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ให้อยู่ในที่ร่ม รดน้ำน้อยๆ แต่จริงๆวาสนาเนี่ยเราจะขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งเราขยายได้นะ ก็เนี่ยค่ะ กอที่เขาแตกออกมาข้างๆ ข้างๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ เห็นไหมนี่ก็คือกอกอหนึ่งนะ จากต้นใหญ่นะ เนี่ยเราหักได้ค่ะ หักยอดออก หักเด็ดยอดออกนะ แล้วก็เอาไปชำเขาก็ขึ้นค่ะ อันนั้นก็คือชำแบบแต่ว่านี้มาให้ดูในเรื่องของการชำใบค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือสะดวกง่ายรวดเร็วนะคะ ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆมีก็มาชำๆปักๆทิ้งไว้ในดินในกระถางเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งไปเลยค่ะ เป็นเดือนๆแต่อย่าลืมมารดน้ำนะ ก็แบบนี้เราก็ทิ้งไว้เราก็ได้ต้นไม้เพิ่มมาอีกเยอะเลย ดีกว่าเราไปเสียเงินซื้อเพิ่มเนาะต้นหนึ่งก็หลัก 40-50 บาทเนาะประหยัดเอาค่ะ แล้วก็ใช้เวลาว่างในการอยู่บ้านให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้สำหรับในเรื่องของการชำต้นไม้นะคะ จากใบ ให้เพื่อนๆดู3อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเผื่อมีใครมีเวลาว่างเข้ามาดูได้ค่ะ แล้วก็ทำทิ้งไว้เนาะก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านของเราได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ใส่มาไม่นานนะคะ เพราะว่าห่างหายไปนานก็เลยเอามาให้ดูกันค่ะ แต่เดี๋ยวหลังๆนี้ก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูได้เรื่อยๆแล้วนะคะ จะเริ่มจัดสรรปันเวลาได้แล้วค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ Saino Garden ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ